ผมนะครับ Mister James ขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บนึงนะครับ อ่า วันนี้เราจะพามาดูหมวก นะครับ หมวกทูปาร์คนะครับ ราคา จับต้องได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ review สักหน่อย นี่จะเป็นด้านในหมวกนะครับ นี่
เอ็มแพลเสือไปแขวนเด้อ
โอเค
แม่นี่
นะครับ สั้นๆนะครับ งานเย็บนะครับ หนานะหนาพอสมควรนะครับ ดู นะครับ ราคา
ขายหมวก
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ขายกันไหน review ลง YouTube
พูดพูดได้ด้วย
อ่า
อุ้ยมันก็
ครับ ท่านใดสนใจก็ Lazada นะครับ มีขาย อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
เอ๊ะ จุ๊บตั้งแต่เมื่อไหร